ที่สุโขทัยทางพลตรีผดุงยิ่งไพบูลย์สุขนะคะท่านเป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพิษณุโลก
ค่ะ
ซึ่งก็ ทำงานตรงนั้นในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความสงบภายในของสุโขทัยนะคะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไป เพราะว่ามีการตรวจสอบนะคะว่ามีบ้านหลังหนึ่งนะคะมีบ้านหลังหนึ่ง ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบเล่นการพนันแล้วก็ไม่เกรงกลัวแล้วก็ในส่วนกฎหมายแล้วก็คำสั่งคสช.เพราะว่าตอนนี้ปราบนะคะมีการปราบบ่อนปราบอะไรกันปรากฏว่าพอตำรวจเข้าไปพบผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งกำลังเล่นไพ่กันอยู่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเห็นทหาร
ได้มาแค่ 4ใช่ไหมคะ
เห็นตำรวจบุกเข้ามานะคะก็วิ่งแยกย้ายหลบหนีกันไปแต่ว่าจับได้4คนนะคะคนแรกนายหานวรนุชอายุ57ปีจับมาได้ปรากฏว่ามีอาวุธอยู่ในตัวด้วยนะคะเป็นปืนขนาด11 มม.พกอยู่ที่เอวเลยนะคะแล้วก็มีแมกกาซีน บรรจุกระสุน7นัดด้วยนะคะพอไปตรวจที่รถของนายหานก็ไปเจอกระสุนปืนขนาด11 มม.อยู่ในแมกกาซีนอีก6นัดด้วยกันคนที่2อายุ53ปีนายฉลวยสอนท่าโกนะคะคนที่3อายุ72ปีนายโพยเปรมพันธ์คนที่3นางสาวทิพาอยู่ทองอายุ53ปีนะคะควบคุมตัวไปทั้งหมดแล้วนะคะมีเงินสดที่เป็นของกลาง
ค่ะ
102,000 บาทตอนนี้กำลังถูกดำเนินคดีอยู่ที่สภ.บ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้